ทฤษฎีการหารโดยหาค่า a เป็นตัวตั้งทำอย่างไรมาดูกันนะครับข้อนี้ประถมสายหน้า มต้นเซ็งเป็ด มปลาย อู ทำมาได้โอเค อันนี้จะเป็นลักษณะของโจทย์ที่มัน มันเป็นโจทย์ที่เขาให้ a นะครับมีจำนวนเต็มนะฮะมันเป็นจำนวนเต็มบวกนะครับที่น้อยที่สุดนะครับมีสมบัติดังต่อไปนี้ครับก็คือ a หารเจ็ดแล้วเหลือเศษหก a หารด้วยเก้าแล้วเหลือเศษแปด a หารด้วยสิบสองแล้วเหลือเศษสิบเอ็ดโอ้โหถ้าเราไปนั่งเขียนนะครับคงจะ โอ้ หลายร้อยอ่ะนะคำตอบก็คือหลายร้อยเลยอ่ะ <laughs> ปวดหัวแน่นอนนะฮะหาขวดที่น้อยที่สุดออกมานะครับวิธีการก็คือเราจะต้องทำให้มันลงตัวก่อน จากทฤษฎีการตั้งหารนะฮะทฤษฎีการหารว่า ตัวตั้ง เท่ากับตัวหาร คูณผล หาร แล้วก็มาบวกกับใครครับเศษนั่นเองนะครับ อ่ะมาดูครับตัวตั้งคือ a นะ a เป็นตัวตั้งนะนะครับหารด้วยหารด้วยเจ็ดก็คือตัวหารคือเลขเจ็ด นะครับเออคูณอะไรล่ะผลหารไม่รู้เท่าไหร่นะฮะสมมติว่าให้เป็น x ละกัน เศษเท่าไหร่เศษหกนะ ทำยังไงให้มันลงตัวมันเศษหกนะถ้า ถ้าจะต้องการให้มันเป็นเป็นอะไรฮะให้มันเป็นเจ็ดนะฮะ เพราะถ้าเอาเจ็ดหารเนี่ยมันจะลงตัวเลยนะฮะวิธีการก็คือเราก็บวกหนึ่งเข้าไปทั้งสองข้าง บวกหนึ่งเข้าไปทั้งสองข้าง นี่จะ เจ็ด เอ็กซ์ นะครับ เจ็ด เอ็กซ์ บวกเจ็ด ดึงตัวร่วมนะฮะดึงเจ็ดออกมานะฮะเหลือ x บวกกับใครหนึ่งนะฮะเจ็ดคูณหนึ่งอยู่นะฮะ ได้ a บวกหนึ่งแสดงว่า ไอ้เจ็ดเนี่ยเอาไปหาร a ลงตัวใช่ไหม a บวกหนึ่งลงตัวนะ นะเจ็ดไปหารลงตัวเรียบร้อยเพราะมันเศษอะไรครับเศษศูนย์นะครับ ต่อมาอันที่สองนะครับก็คือเลขเก้า a หารเก้าแล้วเหลือเศษแปดก็ตัวตั้งคือ a เอาเลขเก้าไปหารใช่ไหมตัวหารคือเลขเก้าตัวผลหารไม่รู้ให้เป็น y แล้วกันเศษเท่าไหร่เศษแปดอืม เอ่อถ้ามันจะหารเก้าได้มันต้องเป็นเศษเก้านะครับอืมก็บวกหนึ่งเข้าไปทั้งสองข้างเหมือนเดิม บวกหนึ่งเข้าไปอีกทั้งสองข้าง ตัวนี้ได้ y เก้า y บวกกับเก้าแล้วนะฮะ โอเคไหม เออก็เอาอะไรครับเอาเก้าดึงออกมาเหลือ y บวกไข่บวกหนึ่งนะเก้าคูณหนึ่งได้เก้านะฮะดึงตัวร่วมนะหน้าตาเหมือนกันดึงออกมาเหลือ y บวกหนึ่งได้ a บวกหนึ่ง แสดงว่าเลขเก้านะครับเลขเก้าเนี่ยหารลงตัวเพราะว่าเศษอะไรเศษเป็นศูนย์ เลขเก้าก็ไปหาร a บวกหนึ่งลงตัว สุดท้ายนะครับอ่า A หารสิบสองแล้วเหลือสิบเอ็ดโอ้ A ก็คือตัวตั้งหารอะไรครับหารสิบสองก็สิบสองเป็นตัวหารผลหารให้เป็น z ละกันแล้วบวกเศษสิบเอ็ด เช่นเดียวกันครับต้องการเศษให้เป็นอะไรครับเท่ากับตัวหารก็คือบวกหนึ่งเข้าไปทั้งสองข้าง ก็จะกลายเป็น a บวกหนึ่ง สิบสอง z อ่าบวกหนึ่งก็เป็นสิบสองแล้วดึงตัวร่วม นะก็เป็นสิบสองคูณ z บวกหนึ่ง สิบสองคูณหนึ่งได้สิบสองนะครับ แสดงว่าสิบสองก็ไปหาร a บวกหนึ่งลงตัวใช่ไหมสรุปว่าไม่ใช่สรุปว่านะฮะสรุปว่า สรุปว่า a บวกหนึ่ง หารด้วยใครลงตัวบ้าง หารด้วย หารด้วย หารด้วยเลขเจ็ด หารด้วยเลขเจ็ด หารด้วยเลขเก้าหารด้วยเลขสิบสอง ลงตัวใช่ไหม อ่าถ้าตัวเลขอะไรแล้วแต่ที่เป็นตัวตั้งแล้วหารด้วยสามตัวนี้ลงตัวเขาคือ เขาคืออะไรครับคอรอนอนะฮะคูณร่วมน้อย เขาคือคูณร่วมน้อยนั่นเองเห็นไหมมีคำว่าน้อยที่สุดเอาคอรนอนะฮะ ถ้ามากสุดก็คือหอรมอนะฮะ <laughs> แต่ส่วนใหญ่ข้อนี้แนวนี้มักจะเป็นคอรนอมากกว่านะครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะหาคอรนอกัน เจ็ดเก้า สิบสองคอรนอสามารถทะลุได้นะฮะเอาสามดีกว่า อ่าเจ็ดทะลุมาเลยครับหารไม่ลงตัวสามอะไรสาม สามเป็นเก้า สาม สี่ สิบสองโอเค ตัวต่อมาครับเอาเลขโอ้เลขสองแล้วกันฮะสอง สองเป็นสี่ สาม เจ็ดจบละเพราะมันจะมันจะพอหมดละนั้นคอรนอในข้อนี้ก็จะเป็นสามคูณสองคูณเจ็ดคูณสามคูณสอง ซึ่งมีค่าเท่าไหร่ครับอันนี้ก็ได้ หก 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 สาม หก สาม หกคูณเจ็ด หก เจ็ด สี่ สิบสองทดสี่ฮะเจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกสี่ก็เป็นสองร้อยห้าสิบ สองนะครับซึ่งตัวนี้มันคือคอรนอนะก็คือสองร้อยห้าสิบสองนี้มันคือใครมันคือตัวตั้ง ตัวตั้งคือ a บวกหนึ่ง นั้นค่า a จริงๆคืออะไรก็คือเอาหนึ่งมาลบได้สอง ห้า หนึ่งนั่นเองโอเค